ก็หลังจากคลิปรีวิวก็มีคนถามว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงก็ เป็น ตัว แปดสิบ วัตต์ มีเสียงแหลมซ้ายขวา แล้วก็เบสอยู่ตรงกลางครับ ก็ แบตเตอรี่ประมาณ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็นี่ครับตามคู่มือของเขาเลยนะครับนี่ โอเคนะ นี่ผมรีวิวแล้วนะ นี่ผมบอกสเปคแล้วนะ ผมเอาคู่มือแกะคู่มือมาให้ดูเลยครับ แล้วก็ Comment ต่อไปก็เขาถามไอ้ถามว่า เปิดระยะประมาณ ห้า เมตรเนี่ย เสียงเป็นยังไงก็ เดี๋ยวผม ขอเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่ง ห้า เมตร ประมาณนี้นะ ห้า เมตร เดี๋ยวผมไปเปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่จะเป็นเสียงในระยะ ห้า เมตรนะครับ ก็สำหรับตัวเนี้ยมันเอาไว้เปิดฟังในพื้นที่ปิดมากกว่า ประสิทธิภาพมันจะเต็มมากกว่าครับ ก็ถ้าเอาไปเปิดในพื้นที่เปิดเนี่ย ไอ้พวกเสียงเบสเนี่ย มันอาจจะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะครับ ก็ผมแนะนำให้เอาไปเปิดในห้องหรือพื้นที่ปิดจะดีกว่า หรือไม่ก็ที่มันมีหลังคาก็ได้ครับ รับรองเสียงเบสโอ้โหก็หึมแน่นอน ก็คลิปนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ